ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ที่สุดแห่งตำนานเล่าขาน ปาฏิหาริย์หลวงปู่นาค พระเกจิชื่อดัง ผู้เคร่งครัด ทรงบารมี ดึงวิญญาณคนที่เกือบตายกลับเข้าร่าง ในสมัยที่พระเทพสิทธินายก หรือหลวงปู่นาค โสภโน แห่งวัดระฆัง ท่านกำลังศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติธรรม ประโยค 4 ถึง 5 ท่านได้ศึกษาทางวิปัสสนากรรมฐานกับท่านอาจารย์ที่วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง และวัดพับ เพิ่มเติมอีก โดยได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งต้องใช้เวลาเพียรพยายามศึกษาเล่าเรียนอยู่ประมาณ 10 ปี ก็สามารถใช้เป็นมูลฐานกระทำฌานวิปัสสนาทรงกระแสจิตได้ ต่อมาได้เปิดสอนทางวิปัสสนากรรมฐานขึ้นในศาลาการประเรียนของวัดระฆังโฆสิตาราม เกี่ยวกับการสอนวิปัสสนานี้ได้เคยปรากฏว่า ครั้งหนึ่ง ผู้เข้าศึกษานั่งสมาธิจิตทางวิปัสสนา ได้นั่งทำจิตถอดวิญญาณไปดูนรกสวรรค์ และท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เป็นเวลา2 วันก็ยังไม่คืนสติ คนนั่งสมาธิอยู่เช่นนั้น ท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายกในฐานะเป็นผู้อำนวยการฝึกสอนอยู่ ได้นั่งสมาธิส่งกระแสจิตไปติดตามวิญญาณของผู้นั่งสมาธิรายนี้ และไปพบในสุสานวัดดอน ตอกจัน ปรากฏว่ากำลังเที่ยวเพลิดเพลินอยู่ ท่านจึงส่งกระแสจิตเตือนวิญญาณนั้นให้กลับคืนเข้าร่างเดิม เพราะล่วงมา 2-3 วันแล้ว หากล่าช้าไปจะคืนเข้าร่างเดิมไม่ได้ ร่างกายก็อาจจะเน่าเปื่อยไป วิญญาณของชายผู้นั้นจึงได้สติแล้วกลับคืนมาเข้าร่างเดิมที่นั่งสมาธิอยู่ในศาลาการเปรียญวัดระฆังโฆสิตาราม นอกจากนี้ได้เคยปรากฏว่าคุณโยมของท่านป่วยอยู่ทางจังหวัดนครราชสีมา โดยไม่ได้ส่งข่าวถึงท่าน แต่ว่าท่านสามารถทราบได้และนำยูกยาไปปฐมพยาบาลได้ถูก เพราะท่านใช้อำนาจกระแสจิตทางวิปัสสนา ดังนั้นการกำหนดจิตอันกระทำให้เกิดพลังจิตขึ้นได้ จึงเป็นเหตุให้พระคุณเจ้า ได้คิดสร้างพระสมเด็จขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2484 โดยอาศัยตำราของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งในขณะนั้นเป็นระยะเวลาที่ได้เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาขึ้น ทั้งนี้เพื่อแจกจ่ายให้ทหารได้ติดตัวไปในสมรภูมิ เป็นขวัญกำลังใจและบำรุงขวัญทหารอีกส่วนหนึ่งด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่